สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะ สำหรับสายวิ่งหรือชุดวีนนะคะก็จะมี 0 มี 3 มี 1 มี 4 มี 8 แล้วก็ 2 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 1 นะคะ เราก็มาเจาะ 4 กันนะคะก็จะมี 4 0 4 1 4 3 4 8 นะคะส่วนเด่น 1 ก็จะมี 1 0 1 3 1 8 1 9 นะคะมี 19 แล้วก็ต้องมี 16 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน เนาะก็จะมี 6 9 3 0 4 9 8 3 8 6แล้วก็จะเป็น 80 นะคะ อย่าลืม 98 นะคะ 46 สำหรับเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็อาจจะมีมาให้เห็นนะคะก็จะมี 0 0 3 3 4 4 8 8 นะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องนะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ 99 เนาะดอเด็กนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น 43 10 48 69 83 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า